เรื่องนี้ไปดูหนังกลางแปลง ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง ใครไม่เคยดูต้องดูให้ได้
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุนทรสอนสำแดงครับ จากจังหวัดศรีสะเกษครับ เจ้าของงานได้ว่าจ้างให้ไปฉายหนังกลางแปลง ทีมงานขึ้นไปติดตั้งโครงขนาดใหญ่เพื่อติดตั้งจอ
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง ที่ศรีสะเกษครับทีมงานทีมนี้เป็นทีมงานหนังกลางแปลงครับกำลังติดตั้งโครงที่ฉายหนังกันอยู่โอ้โหโครงใหญ่ขนาดนี้จอเนี่ยต้องใหญ่ต้องอลังการชาวบ้านที่มากันคืนนี้รับรองได้ชมหนังกลางแปลงกันสนุกสนานครื้นเครงกันล่ะครับ เอ๊ะ ติดตั้งจอใหญ่อย่างเงี้ยฐานเนี่ยมันต้องมั่นคงหน่อยเฮ้ยเอ็งอะมัวแต่เดินเล่นอยู่ข้างล่างอะเอ็งทำฐานดีหรือเปล่าเนี่ยดีสิครับพี่รับรอง perfect ครับแข็งแรงครับแข็งแรงแน่นะแน่ครับอ่ะไม่เชื่อนะเดี๋ยวผมปีนขึ้นไปทดสอบความแข็งแรงให้พี่ได้ประจักษ์แก่ตาเลยว่ามัน มันล่วงได้อย่างนี้เอาล่วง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 ไอ้ดีดีดีตาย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 หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว โอ้โหไอ้หน้าเขาเปลือกเอ็งทำอะไรเนี่ยดูสิพินาศวายวอดหมดแล้ว เฮ้ยเราพลาดตรงไหนวะเนี่ยเอ็งพลาดทุกตรงเลยแหละไม่งั้นนะมันจะพินาศอย่างนี้เหรอ ดู ว้าย ลบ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 โอ้โห เกือบหนีไม่ทันไว้เรา ไอ้บ้าโธ่พี่อย่าคิดมากนะเราเริ่มใหม่ตั้งแต่แรกเลยดีกว่ามา เออเริ่มใหม่แต่เองเนี่ยไม่ต้องมาช่วยแล้วไปไล่ออกทำไมเนี่ย ถ้าให้เองช่วยนะเดี๋ยวก็เป็นอย่างนี้อีกว้า ไอ้หนีหนีหนีโดดโดดโดดโอ้โห ถ้าเกือบตาย ไอ้บ้า ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ปรากฏว่าฐานไม่แน่นทำให้โครงถล่มร่วงลงมาทั้งคนทั้งเหล็กเลยครับ โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเป็นไรมากครับ
ดีแล้วที่ไม่เป็นอะไร เป็นห่วงนะ ห่วงว่าจะอดดูหนังกลางแปลงน่ะ
ขอขอบคุณคุณสุนทรสอนสำแดงจังหวัดศรีสะเกษเรื่องจอหนังกลางแปลงถล่ม